ไหนอะ
ครับผม
อุ้ยรับแล้ว คุณแปนรัฐวิทย์
ครับ
ทำไมคุณหน้าดำจังอะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ตากแดดบ่อยครับ
อ๋อตากแดดบ่อยอืมอันนี้คือคุณทำอะไรใต้ร่มผ้าด้วยทำไมทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไร อะไรตุงไปตุงมาคุณทำอะไรอยู่หลังผ้าม่านสีดำๆคุณทำอะไรอยู่หรือเปล่าคุณบอกมาหน่อยสิ
ไม่ครับนี่ไงพี่ก้องมาเม้นแล้วพี่พี่ก็ไลฟ์กับพี่ก้องอีก
ไม่เดี๋ยวสิคุณก้องเขากำลังดูอยู่ว่าคุณทำอะไรอยู่คุณต้องตอบคำถามคนได้ก่อนตอนนี้คนทางบ้านกำลังถามคุณว่าสิบเก้าวันของคุณคุณไปไหนคุณทำอะไรสิบเก้าวัน
ไม่ผมก็ว่าตอนแรกผมคิดว่าแบบเออผมก็ ปีนหุ่นต่อยมวยเขียนเพลงอะไรของผมไปเรื่อยอ่ะ
ซึ่งคุณบอกคุณฟิตหุ่นแล้วนี่พี่ไปนั่งดูคุณบอกว่าคุณน้ำหนักห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหกตลอดเวลาเลยไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงแล้วมันไม่เกี่ยวกับน้ำหนักอยู่แล้วมันอยู่ที่มวลกล้ามเนื้อมวลไขมัน
คือคือในบังเอิญรักสองมันต้องมีฉากต่อยมวยด้วยหรออันนี้พี่เพิ่งรู้ ฮะ
ผมมาฝึกไว้ต่อยพี่เนี่ยแหละครับ
แกจะมาฝึกไม่ต่อยฉันทำไมพี่บอกกับคนทางบ้านแล้วว่าแกชอบกลั่นแกล้งพี่และแกเคยทำให้เนื้อพี่เขียวพี่ต้องเอาแซมบักมาทาแล้วพี่ก็บอกแล้วว่าเวลาที่ตามเวลาไปตามแบบเหมือนสนามบินอะไรเงี้ยที่คนเห็นว่าเฮ้ยทำไมพี่นุ๊กแบบเล่นกับพี่แปนน่ารักคือจริงๆมันไม่น่ารักเลยคือแปนมันแบบ มันแกล้งแรงมากแต่ทุกคนอ่ะชอบไปใส่ฟิลเตอร์ใส่เพลงที่มันดูมุมิ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไม่จริง
ไม่ แต่ความจริงก็คือ
ความจริงคืออะไร
ลูกชายพี่อะ
ยังไง
มาซุบซิบผมบอกว่าฝากจัดการพี่นุกให้หน่อย
เวอร์ แล้วมันไปพูดกันตอนไหนไม่มีอีมีอีมีอีอีอีมีอีมีไปพูดตอนไหนเวอร์อันนี้เวอร์แล้ว
เอ้าให้ผมแชร์ไหมถ้าถ้าผมพูดนี่ยาวเลยนะ
อ่ะ อ่ะไหนพูดมาสิว่ามันฝากฝากจัดการยังไงที่แกเวลาชอบทำแบบเหมือนชกลมแบบทำแบบ ใส่พี่อย่างเงี้ยคือคือยังไงคือแกจะคือเอาจริงๆคืออยากต่อยจริงหรือยังไงไหนพูดมาสิ
เอ้าไม่ก็มีบอกว่าเนี่ยพี่แปนพี่แปนฝากฝากรังแกพี่นุกหน่อยพี่นุกอะชอบแบบชอบมานู่นนี่กับมีนชอบมาแบบว่ามีนว่าเนี่ยมีนทำตัวอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นมัน
แล้วทำไมเธอเป็นอะไรเธอเป็นบอดี้การ์ดเขาหรอทำไมเธอต้องไป เชื่อเขาด้วย
เอ้าผม ผมเป็นพี่ชายเขาไง
เอาแล้วกูไม่ใช่พี่มึงหรอ กูก็พี่มึง
เอ้าอยากเป็นมากกว่าพี่ปะล่ะ
เป็นอะไรอะแฟนเขินคนทางบ้านเขินหมดแล้วเนี่ย คนทางบ้านเขินหมดแล้ว
เป็นผู้จัดการของน้องชายผมไง
อ๋อ ไม่เซอร์ไพรส์เลยแล้วแมวที่บ้านสามตัวคือเราแยกออกไหมว่าแมวมีกี่ตัวนะสามตัว
ไม่ไม่สามนะพี่สี่
สี่ตัวสี่ตัวนี่ถามจริงๆอันนี้ต้องตอบตรงๆว่าเราแยกออกไหมว่าตัวไหน
ไม่สี่ด้วยถ้ารวมทั้งหมดก็คือหกตัวครับ
หกตัวหกตัวแล้วตอนนี้หกตัวแล้วหกตัวเราแยกออกไหมว่าตัวไหนชื่ออะไร
ก็มีตัวพ่อตัวแม่ชื่อล็อกกี้กับวอลก้าครับผม
และอีกสี่ตัวห้าตัวหกตัวที่บอกมาเมื่อกี้แยกออกอย่างว่าตัวเชื่อ
แล้วก็ ลูกอีกสี่ตัวก็จะมี North South West East ครับผมสี่ตัวพอดีเป็นทิศครับ
อ๋อ อย่างนี้แฟนก็ต้องสอนแมวให้พูดภาษาแต่ละถิ่นถูกไหมบางบางแมวแมวแมวภาคเหนือเราก็จะเป็นแบบแมวต่อนยอนก็จะให้กินข้าวซอยบ้างก็แบบ
ใช่ครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าเด้อแมวไหนที่เป็นแบบแมวแบบภาคใต้ก็
ปิกบ้านกันเนอร์
ดูดิ กินกินแกงถุงปลาไปนี่อย่างเงี้ยเราก็ต้องต้องสอนแมวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีแต่ว่า
อืม
เออ
และเพราะว่าเธอเธอเธอกะเอาสี่ภาค อืมแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วแล้วนี่ได้ข่าวว่าอันนี้อันนี้ข่าวข่าวคุณต้องตอบก็สิบก่อนภายในห้านาทีนี้คุณต้องตอบได้และคุณต้องห้ามโกหก
ได้ครับ
ล่าสุดได้ข่าวว่าคุณกำลังจะตั้งชมรมในการแข่งขันเกมอันนี้จริงหรือไม่
ได้ครับ
อาร์ โอ วี
ใช่ครับผมผมไปแข่งการกุศลครับกับทาง
เอา คุณเป็นคนทำมาทำเป็นคนทำบุญนะเนี่ยคือยังไง
ทางนี้เขาจัด ใช่ ใช่ครับผมก็คือเขามีกิจกรรมดีๆจากทางผู้จัดเขาก็รวมพวกสตรีมเมอร์เกมกับพวกดารามาแบบมาแข่งเกมการกุศลเพื่อจะเอาไปบริจาคทางโรงพยาบาล
เอาเอา อืม อืม อืม
เพื่อสนับสนุนการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ครับผมผมกับเพื่อนก็เลย
โอ้ย คุณดูเป็นคนด
รวมรวมีกันครับ
คือตอนนี้คุณดูเป็นคนดีมากแล้วในทีมของคุณพอบอกรายชื่อได้ไหมว่าทีมคุณน่ากลัวยังไงมีใครบ้างที่เป็นคนเด่นคนดัง
ใช่ครับผม อ๋อที่ผมผมเป็นเพื่อนผมทางมหาลัยหมดเลยครับผมซึ่งก็เล่นกันมา
ก็คือก็คือไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นนักแสดง
ด้วยกันทุกคืนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าจะบอกว่าทางทางอ่าทางงานนี้เขาได้ติดต่อน้องฉันมาเหมือนกันแต่น้องฉันบอกว่าน้องนี่ไม่ค่อยเป็น เออน้องฉัน
ดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องแข่งกันเองครับผม
เออแต่ล่าสุดฉันพยายามยัดเยียดต้นน้ำไปเพราะว่าต้นน้ำบอกว่าเต็งเก่งมากแต่ก็คือคนจัดงานก็คือตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ยังไม่โทรมาหาอีกเลยก็คือสงสัยคงไม่เอาต้นน้ำ
เขาอาจจะมองว่าต้นน้ำฝีมือยังไม่ถึงขั้นอาจจะต้องให้ต้นน้ำพัฒนาด้านฝีมือขึ้นไปอีกครับ
บ้านางบอกว่านางเคยเล่นกับก้าวจิรายุมาด้วยนะต้นน้ำน่ะ โอ้
ครับผม
แต่แต่เวลาเล่นเราต้องขอร้องอย่างเดียวว่าคุณอย่าหัวร้อนนะคุณคุณแปรรัฐวิทย์
ผมไม่เคยหัวร้อนครับ
คุณคุณเคยคุณหัวร้อนกับอะไรบ้างเนี่ยคุณยังคุณบอกมาสิ สิ่งที่ทำให้คุณหัวร้อนคืออะไร
มีแค่คนโกหกกับคนเดินชนไหลครับ
อืมคนโกหกแล้วดิฉันดิฉันพูดโกหกไหมดิฉันเป็นพี่สนุกเป็นคนยังไงเนี่ยบอกมาสิ
ก็ดีครับผม
<laughs> มันเงียบเกินไปมันเงียบเกินไปพี่ก้องไฮซาลอนยี่สิบสี่บอกว่าเพื่อนมหาลัยแต่แกไร้การศึกษา <laughs> ทำไมพี่ก้องทำไมพี่ก้องต้องไปว่าน้องเขาอย่างง้อนน้องเขามีการศึกษา อืม
ผมมีการศึกษาสี่ปีครับผม
เออแล้วแล้วแล้วทุกๆวันคุณแปนรัฐวิทย์ทำอะไรบ้างที่อยู่ที่บ้านนอกจากเลี้ยงแมวเราเหลือเวลาอีกประมาณสองที่ตอนนี้ทางบ้านตอนนี้คือถามคำถามเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
ได้ครับอย่างวันนี้ผมตื่นมาตอนบ่ายโมงผมก็กินข้าวขึ้นมา ฟิตวิดพื้นต่อยแล้วก็ต่อยมวยแล้วก็เล่นเกมเล่นเกมแล้วก็
คุณต่อยมวยจริงเหรอคุณต่อยมวยนี่ค่ายไหนอะค่ายที่ปล่อยโควิด
ฟิตครับผมที่บอกเอ้ยไม่บอกสถานที่ดีกว่าครับ
อ่าไม่บอกสถานที่ดีกว่าในแล้วแล้วมันต่อยมวยยังไงอะมันมีมันครูมวยเขาเขาเขาต้องห่างเราเยอะหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมผมต่อยที่บ้านครับตอนเนี้ย
อ๋อต่อยที่บ้านที่บ้านคือมีกระสอบทรายหรือว่าเอาหยวกกล้วยมาต่อย
ได้ เอา กำแพงครับ
ต่อยกำแพง
ครับ
คุณคุณคุณต่อยกำแพงแล้วตอนนี้คือคุณใส่เฝือกแค่ขาแขนข้างไหนหรือเปล่า คุณต่อยกำแพงเลย
ไม่มีครับผมมีแค่เลือดเลือดนิดเดียว
เหรอคุณดูเป็นคนซาดิสเนาะเอออย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เมื่อเกาะเมื่อเปิดกองถ่ายบังเอิญรักพี่จะต้องเจียมตัวเยอะกว่านี้แล้ว
ครับผม ไม่ครับผมผมไม่ทำคนที่ผมรักหรอกครับ
คุณแปนรัตนวิทย์คุณรู้ว่าคุณกำลังออกสื่อคุณอย่ามาทำแบบนี้คุณฉันรู้ว่าฉันรู้นิสัยคุณดีคุณรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังออกสื่อไงคุณก็เลยทำตัวเหมือนคุณเป็นคนน่ารักทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าเอ็นดูแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาปกติแล้วคุณเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้คุณชอบมากระซิบแล้วคุณจะคุณชอบมาบอกว่าข้างๆหูว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนแบบนี้ไงแล้วคุณก็พอพอฉันพอดิฉันจับแค่แขนคุณเบาๆจับแค่นี้นะเอาจริงนะแค่เนี้ยโอ้โอ้โอ้พี่เจ็บเจ็บพี่ทำผมพี่นุ๊กโอ้ยเจ็บอะอะไรเงี้ยคุณชอบเล่นอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เจ็บเลยบอกเลย
พี่พูดทาง พี่พูดทางฝั่งพี่เสร็จแล้วจะเสร็จยังครับผม
ซึ่งพอดิฉันไม่อยู่พอดิฉันไม่อยู่คุณก็เลยไปลงกับเมคอัพช่างแต่งหน้าเจมสโตนเพราะว่าคุณก็คิดว่าพอพี่ไม่อยู่คุณก็เลยไปทำกับเจมสโตนเพราะว่าเจมสโตนไปแต่งหน้าคุณทีไรเจมสโตนจะเกิดความบอบช้ำทุกทีอันนี้เจมสโตนบอกมา
อันนี้ผมมีสิทธิ์พูดยังครับ
อ่ะมีสิทธิ์พูดแล้วไหนไหนลองไหนอ่าล้วงลับตับแตกไหนพูดมาซิว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
ครับอย่างแรกคือผมจะบอกว่าหน้าสื่อกับหลังสื่อผมนิสัยเหมือนกันครับผม
ยังไง
คือทุกคนจะรู้ว่าตัวตนตัวตนจริงๆผมเป็นคนยังไงครับผมไม่ใช่คนดีครับผมแต่ผมมีศีลธรรมครับผม
มีศีลธรรม ก็เลยแก้
ใช่ครับ
แก้ผู้สูงอายุมีศีลธรรม
ไม่แกล้งก็คือคำว่าผมแกล้งเพราะว่ารักหลอกจึงหยอกเล่นครับผม
ซึ่งบางครั้งบางทีนี่ก็เลยหันไปหาแม่ชีพี่เป้มาพี่เป้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะช่วยเลยเอาจริงๆพี่เป้บอก
เพราะว่าผมจะแกล้งเฉพาะคนที่หมั่นเคี้ยวครับ
อ๋อคือจะบอกว่าเราบอกว่าพี่เป็นคนหน้าหมันเคี้ยวว่างาน
ใช่คนอ้วนๆมันจะหน้าหมั่นเคี้ยวครับ
พี่อ้วนเหรอ บ้าเหรอ
หน้าหน้าที่มันมีแก้มไงครับ
อ๋อพี่พี่พี่ดูพี่ดูอ้วนเหรอพี่ว่าพี่ไม่นะนี่ล่าสุดพี่ก็เต้นอยู่ที่บ้านนะบอกเลย พี่เต้น
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเอออันนี้อันนี้เรื่องจริงแปนเดี๋ยวพี่จะติดต่อแปนไปหลังบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวจะไลน์ไปหามันมีอันนึงที่ว่าจะวันนั้นพี่คุยกับพี่เป้แล้ว พี่บอกพี่เป้แล้วว่าเออว่าว่าจะติดต่อแปนไปหลังบ้านไงก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปนพอแปนตอนนี้แปนอยู่ห้องนอนใช่ปะเดี๋ยวแปนเสร็จเสร็จไลฟ์ปุ๊บแปนก็วิ่งเดินไปหลังบ้านแล้วแล้วก็ลองแล้วก็ลองเรียกพี่สนุกดูแบบจุดธูปหนึ่งดอกก็พี่สนุกออกมาได้แล้วเดี๋ยวพี่เดินออกมา
หลัง หลังบ้านนะครับ
เออ
ไม่เข้าใจครับผมพี่เล่นมุกอะไรอะครับ
เออมันมีอันที่พี่นายจะมาช่วยทำอยู่
พี่คิดว่าหามันหาไหมครับผม
ก็เออเห็นจะให้มาช่วยทำอยู่ มาช่วยอยู่
ได้ครับได้เสมอครับผม
แต่ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้คุณแปนกลัวโควิดไหมคุณแปนแบบกล้าออกจากบ้านไม่กี่กิโล
คือ เรียกว่ากลัวไหมผม ผมถามว่ากลัวก็กลัวครับผมไม่ได้กลัวตัวเองเป็นแต่กลัวติดคนรอบข้างมากกว่าเพราะผมมั่นใจใน ภูมิต้านทานในตัวผมแต่ว่าผมก็ไม่อยากเป็นพาหะที่จะไปติดคนอื่นต่อเพราะผมเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมีภูมิที่สูงเหมือนเราหรือเปล่าผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องตื่นตัวดีกว่าเฉยมือครับ
อืม อย่างอย่างพี่นี่ถืออยู่ใน พี่อยู่ในภพภูมิที่สูงหรือยัง
อะไรนะครับ
อย่างพี่สนุกอยู่ในภพภูมิที่สูงหรือยังเรียกว่าสูงไหม
ผมหมายถึงภูมิภูมิหมายถึงภูมิคุ้มกันในร่างกายครับใช่ครับผม
อ๋อภูมิคุ้มกัน ถ้าเกิดคำถามสุดท้ายก่อนที่เธอจะไปหลับถ้าเกิดสมมติว่ามีน
ไม่เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมซ้อมทีมแล้วครับ
เอานี่เอานี่จะซ้อมยิมแล้วล่าสุดคือ
เพื่อมาตามแล้วนะครับ ใช่ครับ
คือ คือเอาจริงๆนะถ้าเกิดสมมติพี่เจอแปลนในช่วงระบาด
เพื่อนผมมาตามในไลฟ์พี่แล้วเนี่ยครับ
เธอหลังเธอหลังจากนี้ถ้าสมมติพี่เจอแปลนแบบนิ้วแข็งแรงมากกว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงแต่ว่าแปลนอะฝึกซ้อมแต่เกม ไม่ได้ฝึกเรื่องการเล่นออกชกมวยที่บอกเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับใครที่นั่งดูอยู่ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพัน คนนะครับที่ดูอยู่นะตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าดูพี่แปนแล้วขอให้ตัดสินพี่แปนเองนะครับว่าพี่แปนนั้นไปต่อยมวยจริงหรือเปล่าไม่ต้องมาดูจากหน้า
พี่เพื่อนผม
ไม่ต้องมาดูจากหน้าดิฉันนะว่าโดนต่อยหรือเปล่าอืม
พี่เพื่อนผมมาตามนะ พี่เมเมมาดูด้วย
จริงไหมเนี่ยคือทุกคน เธอเธอเป็นคนที่แบบว่ามีศิลปินดารารู้จักเยอะมากเลยนะแต่โดยเฉพาะสาวๆนะบอกเลยคุณแปลน อ่ะแล้วคุณแปลนเริ่มเงียบแล้ว
ไม่พี่เพื่อนผม ไม่เพื่อนผมมาตามในไลฟ์พี่สองคนแล้วเนี่ย
คุณแปลนเริ่มเงียบแล้วทำไมคุณไม่ค่อยคบดาราชายที่อยู่ต่างซีรีส์เลยคุณชอบคบกับดาราผู้หญิงนะคุณดาราวัยรุ่นผู้หญิงที่คุณรู้จักหลายคนนะคุณแปลน
ผู้ชายผมก็รู้จักอย่างบิลกินอย่างเงี้ยไอเจอย่างเงี้ย
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนี่
ใช่ปะล่ะแต่พี่อย่าไปโฟกัสผิดจุดเองหรือเปล่าครับ
อุ้ยตอนนี้พี่เลนซ่าพี่เลนซ่าเป็นอ่าพี่ที่อยู่ทางคมชัดลึกนะจ๊ะรู้จักพี่เลนซ่าไหมจ๊ะพี่ฝนจ้ะคุณแปนรู้จักไหมจ๊ะ
ครับผมรู้จักครับ
คุณพี่ฝนนักข่าวถามบอกว่าพี่สนุกถามแปนซิว่าจะหายไปไหนอ้าวเมื่อกี้พี่ฝนไม่ได้มาดูตอนไลฟ์ตอนแรกน้องแปนจะไปไหนนะพี่ฝนถาม
เออผมว่าผมจะ <laughs> เพื่อนผมมาตามแล้ว
ไปต่อยมวยพี่ฝน นางจะไปต่อยมวยนางจะไปเลี้ยงแมวใช่ไหม
พี่สนุกครับ
เออจะไปเล่นเกมแล้วใช่ไหม
เพื่อน ใช่ครับเพื่อนมาตามในไลฟ์พี่สองสามคนแล้วครับ
ได้ค่ะขอให้ชนะแล้วก็ได้เงินไปช่วยโควิดเยอะๆนะจ๊ะ
ได้ครับอนุโมทนาบุญครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อ่า เห็นไหมล่ะในที่สุดทุกคนเราก็ได้เหยื่อแล้วหลังจากที่เรานั้นหลังจากที่เรานั้นได้ ได้เหยื่อในเวลากลางคืนแล้วเขาก็มาจริงๆคุณผู้ชม ต้องขอบคุณที่เขาทำให้ยอดดิฉันพันสามร้อยกว่าคนที่เข้ามาดูไม่ได้มาดูดิฉันเลยตอนแรกของดิฉันเนี่ยลุ่มๆดอนๆอยู่ที่หลักร้อยพอคุณแปนเข้ามาเป็นหลักพันมันต้องขอบคุณเขาจริงๆและทุกคนก็บายกันหมดแล้วฝันดีกันหมดเลยนอนหมดเลยทุกคนนอนหมดเลย